สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพาชมนะคะเอ่อเจ้าสวนนะคะ ไม้ประดับของคุณยายนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เศรษฐีเรือนนอกของคุณยายนะ คุณยายขยายจากหนึ่งกระถางนะคะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณยี่สิบกระถางแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระถางสิบสองนิ้วนะคะ คุณยายใส่กระถางใหญ่ไว้เลย เพราะว่ากระถางยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งโตเร็วนะคะ ยิ่งโตเร็วขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอก สาเหตุที่เป็นเศรษฐีเรือนนอก เพราะว่าขอบใบของเขานะคะ จะเป็นสีขาว สีขาวทองนะคะ สีขาวทองเขาถึงเรียกเศรษฐีเรือนนอกนะคะ นะคะ ถ้าเศรษฐีเรือนในข้างในก็จะเป็นสีทองนะคะ ข้างข้างนอกขอบใบก็จะเป็นสีเขียว เขาก็เรียกว่าเศรษฐี อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนในทองอยู่ข้างใน ถ้าเป็นทองอยู่ข้างนอกก็เศรษฐีเรือนนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นต้นอ่อนนะคะ ซึ่งเกิดจากเอ่ออันนี้ดอกของเขานะ แล้วก็จะ ก้านใบก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะกลายเป็นต้นนะคะ เป็นต้น ก่อนที่จะเป็นต้นก็เป็นดอกก่อนนะเนี่ยเขาจะมีดอก พอดอกเขาแก่เสร็จแล้วเขาก็จะกลายเป็นลำต้นมานะคะ เนี่ยค่ะ กลายเป็นลำต้นมา เป็นลำต้นมาเรื่อยๆนะ อันนี้แก่แล้วนะ อันนี้เป็น อันนี้มาแล้วนะคะ คุณยายก็พูดถึงว่าอันนี้มันโตแล้วนะ โตแล้ว ซึ่งอันนี้เราต้องรีบขยายเลยนะคะ เพราะว่าขืนเอาไว้อย่างนี้ ถ้าเราไม่เอาลงดินนะคะ ขืนเอาไว้อย่างนี้เขาก็จะไม่โตนะคะ แล้วเขาก็จะค่อยแห้งตายไปในที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงของเขาเองนะคะ โตแล้วนะคะ นี่นะคะ ไหล ไหลมาจากเอ่อก้านของเขานะคะ อันนี้ยังอ่อนอยู่นะ ยังอ่อนอยู่ แก่แล้วเขาก็จะมีรากของเขาในตัวเลยนะ เราสามารถที่จะตัดนะคะ นะคะ นี่ ตัดเป็นต้นอย่างนี้ได้เลยนะคะ ตัดเลยแล้วก็ใส่กระถางเลยนะคะ ดินที่ปลูกก็จะเป็นดินร่วนทั่วๆไปนะ ดินร่วนทั่วๆไปนะคะ ไม่ดินเหนียวนะ ถ้าดินเหนียวแล้วเขาจะเจริญเติบโตช้า แล้วก็ลำต้นก็จะไม่สวยงามนะคะ นะคะ อันนี้ก็คุณยายก็ ปลูกไว้ประมาณยี่สิบกระถางแล้วนะคะ ใส่กระถางสิบสองนิ้วไว้นะคะ อ้าว อันนี้ สมมุติว่าพอเราตัดออกมานะ อันนี้ก็ได้หลายกระถางนะคะ กอนี้นะ กอนี้ก็ได้หลายกระถางนะ ซึ่งเราสามารถแยกได้นะคะ ไม่ตายค่ะ ไม่ตายแยกได้เลยนะคะ ก็เอามาใส่กระถางแบบนี้นะคะ ใส่กระถางเล็กไว้ก่อนนะคะ ขั้นแรกคือใส่กระถางสี่นิ้วไว้ก่อน สี่นิ้ว แล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็นแปดนิ้วนะ อันนี้มันโตสมมติว่าโตแล้วนะคะ โตแล้วจากการที่เราเราเด็ดมันมานะ เด็ดต้นมามาเพาะเพาะไว้แบบนี้นะ นะคะ พอโตแล้ว พอโตปุ๊บนะคะ รากงอกแล้วเต็มกระถางแล้วกระถางเล็กนะ เราก็มาใส่กระถางใหญ่ได้เลยนะคะ ก็แบบนี้นะคะ เป็นการเป็นการขยายพันธุ์ของเขานะคะ เพิ่มจำนวนนะคะ เขาจะเติบโตเร็วมากนะคะ เราต้องเตรียมขยายพันธุ์ขาดไม่ได้คือน้ำนะคะ น้ำแล้วก็เออใส่ปุ๋ยบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ เป็นครั้งคราวแล้วก็อากาศนะคะ ไม่โดนแดดจนเกินไป ถ้าโดนแดดจนเกินไปแล้วใบก็จะไหม้นะคะ ไม่สวยงามนะ โอเคค่ะ วันนี้คุณยายพาชมนะคะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ขยายได้จากขยายขยายได้จากเออ ถ้าในนี้ถ้าในถ้าในกระถางนี้นะคะ ในกระถางนี้นะ ถ้ามี หลายต้นเราก็สามารถที่จะเอ่อแยกได้นะคะ แยกต้นจากกระถางของเขานี่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจากไหลที่เขามาเกิดนะคะ เขาเกิดจากไหลของเขามานะคะอันนี้ แต่ส่วนมากแล้วคุณยายจะมาตัดจากเอ่อไหลที่เขาเขาไหลมาเกิดเป็นต้นนะคะ เกิดเป็นต้นนะ ปลูกแล้วก็อันนี้จะเจริญเติบโตได้รวดเร็วมากเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ ปุ๋ยได้ทุกชนิดเลยนะคะ ปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ